ถ้าเราอยากจะช่วยกันกระตุ้นให้เยาวชนคนไทยหันมารู้จักเห็นคุณค่าของภาษาไทย เราก็สามารถทำได้โดยประการที่หนึ่ง ต้องภูมิใจในความเป็นไทยของเราเอง ซึ่งเป็นชาติที่มีเอกราชมาอย่างยาวนานนับพันปี สอง ต้องเห็นถึงคุณค่าของภาษาไทย ซึ่งมีความสละสลวยเพราะพริ้ง สาม คนที่ใช้ภาษาได้อย่างเหมาะสมนั้น แสดงให้เห็นถึงความเป็นคนที่มีรากเหง้าทางสติปัญญาและเป็นคนที่มีอารยธรรมไทย เกิดเป็นไทยไม่รักไทย ใครจะรัก เป็นคนไทยไม่ตระหนัก ใครจะเห็น ภาษาไทยเป็นคนไทยต้องใช้เป็น จึงโดดเด่นเป็นสง่าสมค่าไทย